ส่วนชายวัยกลางคนชาวจังหวัดชุมพรค่ะพอไปพัฒนาที่ดินด้วยการทำสวนสมรมหรือสวนผสมผสานเพื่อจะได้มีรายได้เสริมหลายช่องทางนะคะและพืชที่สามารถทำเงินได้เรื่อยๆก็คือกาแฟค่ะโดยนำเอาเมล็ดกาแฟที่ได้ไปแปรรูปเป็นสินค้าขายในออนไลน์ด้วยค่ะ นายอภิเชษฐ์ศรีขวัญหรือว่าพี่เชษฐ์คั่วกาแฟสดใหม่เพื่อนำไปชงให้กับคณะผู้สื่อข่าวได้ลองชิมกันค่ะโดยใช้เมล็ดกาแฟจากสวนของพี่เชษฐ์ที่ตอนแรกปลูกไว้อยู่ไม่กี่ต้นเพื่อจะได้นำมาชงกินเองเพราะว่าไม่อยากจะบริโภคกาแฟสำเร็จรูปทั่วไปที่มีขายในท้องตลาดและพอนำผลผลิตที่ทำได้ไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ชิมหลายคนก็ติดใจและขอซื้อเข้ามาเรื่อยๆค่ะ กาแฟที่พี่เชษฐ์ปลูกเป็นกาแฟโรบัสต้าค่ะ ปัจจุบันได้ปลูกเพิ่มเข้าไปอีกหลายร้อยต้นร่วมกับต้นยางพาราในสวน เพราะว่ากาแฟเป็นพืชที่ขึ้นได้ดีในพื้นที่แดดรำไร อย่างใต้เงาของต้นไม้ใหญ่ได้ ส่วนผลผลิตที่ได้ก็จะนำไปแปรรูปเองค่ะ นับตั้งแต่การกระเทาะเปลือกเมล็ด และการคั่วด้วยมือ จากนั้นก็นำไปบรรจุถุงในชื่อและก็ตราสินค้าของตัวเอง ขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัมขายถุงละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท แต่ถ้าหากเป็นกิโลกรัมขายกิโลกรัมละ หกร้อย บาทค่ะ
มีการแบ่งปันให้ปักพวกได้ทดลองกินเพื่อจะ ดึงให้ปักบัวก้าวมากลับก้าวมา สู่กาแฟอีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
คือทำให้เพื่อนได้กินได้ชิมว่าเออกาแฟที่เราปลูกเนี่ยได้กินเองเนี่ยรสชาติมันผันปลือ
อือฮึ
มันแตกต่างกันไหมกับกาแฟในในทางในท้องตลาด
ครับ
อ่า ก็เลย ชวนแล้วก็แบ่ง ของเองแบ่งปันให้เพื่อนกินก่อน
อือฮึ
เหลือจากแบ่งปันก็ เปิดมาเนี่ย รับถือที่ค่าย
ครับ
เพื่อค่ายได้เพื่อมีคนซื้อ
อืม
ก็ถือเป็นการต่อยอดจากจุดที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน และสำนักงานเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็ได้จัดตั้งสวนสมรมของพี่เชษฐ์เป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตกาแฟเพื่อความยั่งยืน เพื่อที่จะให้เกษตรกรที่สนใจได้เข้าไปศึกษาวิธีการปลูก และแปรรูปกาแฟ ซึ่งก็จะเป็นทางรอดและทางเลือกให้กับเกษตรกรในการสร้างรายได้เสริมร่วมกับการทำสวนยางพาราค่ะ นอกจากเมล็ดกาแฟคั่วแบบโบราณแล้ว พี่เชษฐ์ก็ยังเก็บเอาดอกกาแฟมาทำเป็นชาดอกกาแฟอีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งก็อาจจะเป็นสินค้าตัวต่อไปที่ทำเงินรายได้เสริมให้อีกทางหนึ่งค่ะ